คน3แบบที่คบแล้วต้องเบะปากมองบนเปลืองเวลาชีวิตค่ะ คนแบบแรกคนที่ยิ้มต่อหน้านินทาลับหลัง มิตรที่ตีสองหน้า คนแบบนี้มีเยอะนะคะ และน้อยคนที่จะไม่เจอ คุณสังเกตไหมว่าคนแบบนี้ต่อหน้าดีกับเราทุกอย่างเลยทำเป็นรับฟังเราทุกอย่างเลย พอลับหลังเอาเราไปพูดเสียหาย สุดท้ายเขาจะไม่เหลือใครเลย เพราะเขาเป็นแบบนี้กับทุกคนแม้แต่คนที่หวังดีกับเขา คนแบบนี้ค่ะจริง ๆ แล้วชีวิตไม่มีความสุขหรอก เพราะว่าเขาจะหาเรื่องว่าร้ายคนอื่นตลอดเวลาเลยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ใครเด่นกว่าเขา เขาต้องการอยู่จุดที่เหนือกว่าทุกคน ปมด้อยเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เขาเจ็บปวดเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องไปตอบโต้นะคะ มันเสียเวลา เพราะว่าสุดท้ายคนรอบข้างเนี่ยเขาจะรู้เขาจะเข้าใจและรู้สึกเอง ส่วนคนแบบที่สองคนขี้อิจฉา มีความริษยาอยู่ในตัว คนแบบนี้น่าสงสารนะคะ เป็นอาการที่เขาจะทนเห็นใครที่ดีกว่าเขาไม่ได้ และเขาก็จะมักจะไม่พอใจที่เขามี ส่วนใหญ่ชีวิตจะไม่ค่อยเจริญค่ะ ทั้งชีวิตหาความสุขไม่ได้ เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่เขาเห็นคนอื่นดีกว่า เขาจะยอมน้อยหน้าไม่ได้เลย มันเป็นอาการของคนที่ไม่อยากให้ใครได้ดี วิธีเดียวที่คุณจะจัดการคนแบบนี้ได้ก็คือ คุณต้องมีชีวิตดีๆ ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกค่ะ และนิสัยคนแบบนี้เขากลัวคุณจะได้ดี และเดี๋ยวเขาก็จะร้อนใจจนแพ้ภัยไปเองค่ะ ส่วนคนแบบที่ 3 คนเห็นแก่ตัวไม่มีสิ่งใดที่จะอันตรายเท่าคนประเภทนี้แล้ว คนแบบนี้จะไม่มีทางรักใครได้จริง นอกจากตัวเอง และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเอง โดยที่เขาไม่เคยนึกถึงใครเลย สิ่งที่เคยทำใครไว้ เขาจะจำไม่ได้ แต่เขาจะมองว่าตัวเองถูกกระทำและถูกเสมอ เห็นไหมคะ การรักตัวเองที่ผิดวิธีก็คือการเห็นแก่ตัวดีๆนี่เอง ถ้าคุณกำลังเจอคนแบบนี้นะ อาจจะเสียความรู้สึกไปบ้าง แต่พี่เป้อยากให้คุณคิดแบบนี้ค่ะว่า ถ้าคุณได้เห็นธาตุแท้บางอย่าง มันก็คุ้ม